เรียนเป็นเอ้ยเรียนวันนี้เรียนเป็นโนเลิกช้า 6 โมงแล้วมั้งเนี่ย นะแล้วก็มากินเทนยะอีกแล้วข้าวกุ้งทอด กินร้านเทนยะค่ะพี่อยู่กินโจเทนด้งส่วนลูกกับแม่กินเส้นอูด้งกับโซบะ
อะไรกันเนี่ยลูก
เอ้ยเขามีจานเล็กอันนี้โซบะร้อนค่ะ หล่นพื้นวางไว้ก่อนเดี๋ยวแม่ทำให้
เราเอาอูด้งเราโซบะลูก
เดี๋ยวหล่น พิมพ์เดี๋ยวมันหล่นพื้นพี่ก็มีให้แค่ชุดเดียวลูก หนูเอาอูด้งหรือโซบะชี้ อูด้งใช่ไหม อ้าวตกลงเอาไหนอ่ะ
เอาโซบะนะลูก
เอานี้เหรอ เอาดูก่อนนะไม่คือแม่สั่งมาให้พิมพ์เลือกก่อนพิมพ์จะเอาไหน โอเค
เอาเส้นเล็กเส้นใหญ่ล่ะลูก
เอาผสม โอเคพอแล้วลูกอุ้ยเลอะ แม่บอกไม่เอาไงลูก
โอเคต่อไปหนูจะกินอันนี้ร้อนไหม
ไม่ร้อนแล้วแม่ทำให้แล้ว
แม่กินเลย
แม่รู้แล้วแม่รู้ นี่ไงแม่เอาให้อยู่แม่เอาให้อยู่ใจเย็น เดี๋ยวแม่เป่าให้ลูก
เอาหายไปไหน
นอนอยู่ ดีๆลูกกระเด็นหมด ไว้หล่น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 แน่นอนลูกว้ายแม่ชิม จึงอ่ะ แล้วตักก๋วยเตี๋ยวเข้าปากด้วย
อร่อยไหมคะ
แม่ไม่กินเข้าปากอ่ะ
อ๋อคิดได้นี่อ่ะปาก เก่งมาก